เลี้ยวเข้าปากซอยประชาอุทิศ 23 เข้ามาในโครงการเราะมามอว่ามีร้าน
แวบ เพิ่งรู้
Healthy อยู่ด้วย
ตายแล้วฉันไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะขอส่องหน่อยละกันร้าน
ร้าน
Healthy Cal ร้านจัดจำหน่ายอาหารคลีนและขนมคลีน
ช็อป เธอเอ๋ย
ไปหยิบตะกร้ามาด่วนสิคะเยอะขนาดนี้กลับมือเปล่าไม่ได้หรอกค่ะ
ของ จะ สาย
ขนมหวานต้องห้ามพลาด
เฟรชเบเกอรี่ช่ำ
ไร้แป้งไร้น้ำตาลอร่อยแบบไม่รู้สึกผิดในส่วนของขนมแห้งก็ไม่น้อยหน้าต็อกกันมาแบบไม่ขาดเลยค่ะคุณพี่
อร่อย เติมสต็อก กิน
คลีนแต่ติดแซ่บหมวดน้ำพริกเลยค่ะ
ต้องมา
หรือจะเป็นธัญพืชซอสไซรัปอาหารเสริมก็มีพร้อม
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเชคผงผักและผลไม้อุ้ยแค่นี้ยังไม่นำให้มาเดินช็อปเองดีกว่าตู้เครื่องดื่มสุดฮอตน้ำสมุนไพรคลายร้อนได้ดีมากคอมบูชานมแอลมอนด์ไร้น้ำตาลไอเทมเพิ่มกล้ามก็ต้องอกไก่ปั่น
ไม่ ผง อุ้ย แนะหมด ตู้ น้ำดีท็อก นม ไอ
อาหารกล่องพร้อมเสิร์ฟ เมนูอัปเดตใหม่ทุกวันปรุงคำนวณแคลมาให้เรียบร้อย
คุม สะดวกมาก
สำหรับใครที่กำลังเลือกไม่ถูกเขามีโปร
ทางร้าน
13 แถม 1 ได้ทั้งแบรนด์อาหารและขนมมาเลยสิคะการเดลิเวอรี่เขาก็มีส่งทันทีไม่ต้องรอรอบที่อยู่ต่างจังหวัดทางร้านก็มีบริการส่งแช่เย็นแช่แข็งเพียง
คละ ก็จัด บริ เน้น พี่ๆที่ ทาง เริ่มต้นเพียง
179 บาท แต่เดี๋ยวก่อนช็อปครบ
หาก
2,000 บาทใจดีลดค่าส่งให้เลย
ร้าน
90 บาทเวอร์มากเวอร์มากค่ะ
เวอร์ แวะมาเลย